สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาให้ความรู้อิเล็กทรอนิกส์ต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้ว ซึ่งผมให้ความรู้เกี่ยวกับไดโอดไป ในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของ C หรือตัวเก็บประจุ มันจะมีเยอะแยะเลยนะ ประเภทของ Condenser นี่จะมีเยอะแยะเลย มีหน้าตาหลายหลากมากมาย แต่ผมอะไรไม่ครบหรอก มันเอาเท่าที่หาได้หาเจอ เพราะว่าผมไม่ได้ไปซื้อมามันเป็นอะไรเก่าของผม ที่ผมซื้อมาซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ของผมเอง เนี่ย พวกนี้คือ C หรือ Condenser หรือตัวเก็บประจุ หน้าที่ของ Condenser นี่ มันทำหน้าที่หนึ่งเรียงกับเรียงกระแสฟิลเตอร์ทำหน้าที่ฟิลเตอร์ใช้คู่กับไดโอดเหมือนคลิปแรกที่ผมทำไว้ คือมันทำหน้าที่ filter filter ก็คือเอาไฟเข้ามาแล้วเก็บประจุคายประจุเก็บประจุคายประจุระหว่างที่มันเก็บประจุคายประจุนั่นน่ะคือมันรับไฟสัญญาณ sine wave เป็นรูปคลื่นเข้ามา แล้วพอออกไปอีกด้านหนึ่งมันจะกลายเป็นไฟกระแสค่อนข้างเรียบแล้วเกือบตรงแล้วพอผ่านไดโอดไปมันก็จะเป็นไฟกระแสตรงทันทีเป็น ดี ซี จาก เอ ซี เป็น ดี ซี เพราะฉะนั้นหน้าที่ของมันก็คือฟิลเตอร์หนึ่งแหละสอง coupling สัญญาณ coupling สัญญาณสาม บายพาสสัญญาณบายพาสไฟบายพาสทิ้ง นี่คือหน้าที่หลักของ Condenser มีประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นชนิดของมันมีหลายชนิด มีหลายชนิดมากแล้วก็หน้าตาแตกต่างกันเยอะแยะเลยนะ แต่ให้เรารู้ว่าถ้าเป็นแบบกระป๋องเนี่ยแบบกระป๋องนี่จะกระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กนี่กระป๋องแค่ไหนก็ตามนะแบบนี้เขาเรียกว่าแบบอิเล็กโทรไลติก แบบอิเล็กโทรไลติกแบบนี้จะมีขั้วบวกขั้วลบชัดเจน เป็นแบบที่มีขั้ว คือถ้าต่อผิดข้างระเบิดตุ๊บเลยนะตัวนี้ชัดเลยเสียหายเลยเนี่ยแล้วก็วิธีสังเกตว่าด้านไหนด้านลบด้านบวกให้ดูที่แถบสี เขาจะทำสัญลักษณ์ไว้แถบสีด้านนี้ คือกระป๋องหนึ่งเนี่ยมันจะมีแถบสีอยู่ด้านหนึ่งสังเกตได้เลยนี่เห็นไหมคือมันจะเด่นออกมาน่ะเนี่ยไอ้ด้านที่มีแถบสีนี่คือด้านลบคือขั้วลบ สัญลักษณ์ของ Condenser ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ ถ้าเป็นแบบบวกลบเขาก็จะมีบวก มีลบอย่างนี้ ถ้ามีบวกมีลบอย่างนี้ให้รู้ว่ามันคือ แบบอิเล็กโทรไลติก ถ้าไม่มีบวกไม่มีลบ อย่างนี้คือ C C อีกแบบหนึ่งคือ C แบบนี้ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไป เนี่ย หรือ อีกแบบหนึ่ง เนี่ย แล้วมี อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย นี่คือสัญลักษณ์ของมัน เอาแบบแรกก่อนก็คือแบบอิเล็ก อิเล็กโทรไลติก แบบนี้อย่างที่บอกว่าเนี่ย ด้านนี้คือลบ คือลบ ด้านนี้คือ บวก ด้านที่ไม่มีนี่ เวลาต่อใส่นี่ต้องดันให้สุดวงจรนะ ขามันนี่ต้องดันให้สุดนะ คือขามันเวลามันมาจากโรงงานขามันยาวๆอย่างนี้เนี่ย นักอิเล็กทรอนิกส์มือใหม่นี่ต่ออย่างนี้นะ นี่ทำงี้เลย ขายาวเป็นตั๊กแตนยืนอยู่ข้างในเห็นไหมแล้วปิดฝาลงมาไม่ได้ใช่ไหมอย่าทำนะ มันทำให้ไฟนี่ มันไม่เสถียร มันไม่เข้า มันไม่ครบนะ เพราะฉะนั้นแผงวงจรมันอยู่ระดับไหนดันให้สุด แล้วก็บัดกรีออกก็ตัดขาที่เหลือออกนะ ไม่ใช่ว่าขายาวแค่ไหนใส่งั้นยืนเหมือนตั๊กแตนเหมือนแมงมุมใช่ไหมยืนยงโย่อยู่งั้นไม่ได้นะ เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยนี่คือ Condenser ด้านลบ ทีนี้ค่าของมันอยู่ตรงไหน ค่าของมันพิมพ์ไว้ที่ข้างๆนี่ ค่าของมัน ตัวใหญ่นี่มันจะใหญ่ตามโวลต์ เห็นไหม ตัวนี้คือ สี่ร้อยโวลต์นะ สี่ร้อยโวลต์ นี่คือค่าของมัน สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัด อ่านว่าไมโครฟารัด นะ คือหน่วยเป็นไมโครแค่นั้นเอง ไมโคร คือมันจะมีฮะ ถ้าถ้าฟารัด โอ้โห ขนาดไหนไม่รู้ ไม่เคยมีฟารัดนะ คือคือถ้ากระป๋องละฟารัดเนี่ย โอ้ มันมหาศาลมาก ไม่รู้ใช้สนามกี่สนามมันมาสร้างมันนะไหม อันนี้แค่ไมโคร ขนาดที่มันใหญ่คือมันใหญ่ตามโวลต์ คือมันอยู่ใน ภาคจ่ายไฟที่แรงดันไฟสูงสูง เขาก็จะใช้กระป๋องใหญ่ใช่ไหม สังเกตดูนะ อันนี้ตัวเล็กย่อมลงมานะ เมื่อเทียบกับตัวนี้ย่อมลงมา เพราะฉะนั้นโวลต์ตัวนี้ ก็จะ นี่น้อยกว่า เห็นไหม โวลต์น้อยกว่าคือโวลต์สองร้อยโวลต์ สองร้อยโวลต์ สองร้อยโวลต์ ส่วนค่าค่าสูงกว่าคือค่าสามร้อยสามสิบไมโครฟารัดนี่นะ เวลาไปหาซื้อมาก็ซื้อตามค่าเดิมเนี่ยมาใส่นะ ซื้อตามค่าเดิมมาใส่เนี่ย เนี่ย เนี่ย คือขนาดกระป๋องเนี่ยจะไม่ใหญ่หรือเล็กตามค่า แต่จะใหญ่ตามโวลต์จำหลักมันไว้ สังเกตตัวนี้ก็ได้ นี่ตัวเล็กกว่าเห็นไหม นี่ หาค่ามัน ผมไม่ได้ใส่แว่น นี่ตัวนี้พันเลยเห็นไหม พัน ไม่เห็นน่ะ อ่าเนี่ย พันนะดู พันไมโครฟารัด พันหรือร้อยพันนั่นแหละนะพัน เนี่ย แต่ มันเท่าไหร่สิบหกโวลต์เองเห็นไหมมันก็เลยกระป๋องมันก็เลยเล็กเห็นไหมอยู่ในแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย นี่นี่คือ Condenser หรือ Capacitor เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้เนี่ย อาการเสียของมันคืออะไร อาการเสียของมันคือหนึ่งช็อต ช็อต สอง สอง ขาด ขาดคือมันมันช็อตเนี่ยมันช็อต มันช็อตถึงกันคือมันจะเป็นแผ่นเพจแผ่นเพจ ถ้าเราแกะออกมาเนี่ยมันเหมือนกับแบตเตอรี่เลยนี่มันเป็นแผ่นเพจซ้อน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 กันอยู่นี่เนี่ย มันมันช็อตถึงกันมันช็อตถึงกันเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากไอ้ไอ้ฉนวนซึ่งเป็นน้ำสารเคมีที่เขากั้นไว้ตรงกลางเนี่ยก็มีแผ่นกั้นอยู่ตรงเนี้ยเป็นฉนวน มันแห้งพอมันแห้งปุ๊บมันก็เลยบวกลบมาถึงกัน บวกลบถึงกันได้มันก็เลยช็อตกันเกิดการระเบิดขึ้นมาบวมขึ้นมาเลยบวมปุ่มขึ้นมาเนี่ยลักษณะเดียวกับแบตเตอรี่เลย มันจะบวมขึ้นมา เนี่ยบวมขึ้นมามันช็อตถึงกัน สองก็คือ มัน มันแห้งเขาเรียกว่าซีแห้ง ซีแห้งก็คือมันทำให้ค่าค่าค่ามันเสื่อมไปค่ามันเปลี่ยนไปนี่ นี่คืออาการเสียของมันนะ ช็อต ช็อตนี่เป็นตัวหลักเลย แล้วก็ แห้ง แล้วก็บวมนี่นะบวมก็บวมนี่ยังไม่เสียแต่เกิดจากความร้อนก็คือเกิดจากแห้งนี่แหละมันก็บวมเป่งขึ้นมา ถ้าช็อตก็คือระเบิดออกมาเลยนี่ ตูดนูนขึ้นมาเลยพองขึ้นมาเลยเนี่ยตูดมันเนี่ยตัวนี้เนี่ยตรงก้นมันนี่จะเสียหายก่อนถ้ามันถ้ามันลักษณะช็อตคือมันปูดออกมาเลย มันปูดออกมาเลยนี่นะ วิธีวัด ส่วนมากเขาแค่วัดให้มันกระดิกแค่นั้นเองนะ เนี่ยวิธีวัดมันก็ตั้ง มิเตอร์สเกลย่านโอห์มเหมือนกัน เราก็ เนี่ย วิธีวัดก็คือ ให้ คายประจุมันก่อนเอาปลายมิเตอร์หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นโลหะนี่สองขาเข้าหากัน นะ คือเพื่อคายประจุมันคายประจุมันออกก่อนไม่งั้นมันจะวัดไม่ได้ แล้วก็วัดว่าไฟมันจะดูเข็มมิเตอร์นะ นี่ เห็นไหมเราพอตั้งค่าต่ำเราต้องตั้งค่าสูงมันจะได้เห็น ตั้งค่าสูงสูง นี่ เราจะเห็นเข็มมิเตอร์ แล้วคลายประจุมันก่อน คลายประจุมันก่อน เนี่ยมันมันจะ ต้องคลายประจุมันออก นี่ มันมันสูงไป จะได้เห็นชัดๆดูไม่ทัน เนี่ย มันประมาณนี้ คือถ้ามันขึ้น เข็มมิเตอร์มันขึ้นวัดปุ๊บอย่างเงี้ยนะมันขึ้นแล้วเข็มมิเตอร์มันไม่ตีกลับมาคือมันสมมติว่ามันขึ้นมาตรงเนี้ยตรงไหนก็ตามแต่มันขึ้นแล้วค้างไว้มันไม่ลงมานะ แล้วก็ สลับข้างยังไงก็แล้วแต่คลายประจุแล้วขึ้นมาค้างไว้อย่างเงี้ยก็เราก็ไม่ลงมันก็ไม่ลงมาเห็นไหมหรือ อีกแบบนึง คือ มัน ขึ้นปุ๊บตีกลับขึ้นปุ๊บตีกลับอย่างเงี้ย อันนี้คือ ลักษณะของอาการเสียของมันนะอาการเสียของมัน ตัวนี้มันไม่เสียนะ เนี่ย คือมันขึ้นแล้วมันก็ลง เห็นไหมมันขึ้นแล้วมันก็ลง ทำไมมันไม่ขึ้นอีกเพราะว่าไฟมันอยู่ในนี้ มันไม่มีพื้นที่ว่างแล้วก็คลายประจุให้มันออกก่อนคลายประจุให้มันออกก่อนนี่ ดิสชาร์จก่อนจากนั้นก็วัดใหม่ปุ๊บมันก็ขึ้นแล้วก็ลงเห็นนะ อันนี้คือมันยังดีอยู่ มันยังดีอยู่ นะ คือถ้ามัน ขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆชาร์จขึ้นชาร์จขึ้นชาร์จขึ้นแล้วก็ค่อยลงมาอย่างเงี้ยโอเคมันยังดีอยู่แต่ขึ้นปุ๊บค้างทั้งสองครั้งนี่เหมือนเอามิเตอร์จับกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือคือเสียคือช็อตนะถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นเลยก็คือขาด ทิ้งเลยเหมือนกันนะมีปัญหาคือมีปัญหา อันนี้คือหน้าที่ของ Condenser Condenser แบบนี้เขาเรียกว่าแบบ electrolytic คือมีขั้วบวกมีขั้วลบชัดเจนแล้วก็ค่าของมันอยู่ที่ข้างกระป๋อง มีหน่วยเป็นฟารัด นะส่วนมากก็จะเป็นไมโคร ขนาดกระป๋องใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับ โวลต์ ตัวภาคที่มันอยู่ ตัวต่อมาก็คือ นี่แบบนี้ แบบนี้เรียกว่าแบบเซรามิก แบบเซรามิก ซึ่งเป็น Condenser เหมือนกันเห็นไหม ถ้าสัญลักษณ์ของมันก็คือตัวนี้ สัญลักษณ์คือตัวนี้ จะไม่มีบวกลบคือแค่เป็นแผ่นเพจสองเพจประกบกันแค่นี้เอง นี่คือสัญลักษณ์ของมันเพราะฉะนั้นแบบนี้ต่อได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นขั้วบวกขั้วลบแต่ค่าต้องถูกเหมือนกันค่ามันจะถูกพิมพ์ไว้ที่ ที่ตัวมันนี่ เนี่ยค่าถูกพิมพ์ไว้ที่ตัวมันผมอ่านไม่ออกหรอกเพราะว่ามันมันเล็กแต่ผมจะสมมุติค่าให้ดูว่าสมมุติว่าถ้ามันพิมพ์ว่าศูนย์ สาม หนึ่งศูนย์สาม นี่หนึ่งศูนย์สาม ให้ เรารู้เลยว่าเลขสามคือศูนย์สามตัว ใช่ไหมวิธีแปลงค่ามันหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์เพิ่มอีกสามตัวหนึ่งสองสามใช่ไหม เนี่ยวิธีแปลงค่ามันก็คืออ่าเอาพันมาหาร หารด้วยพันใช่ไหม ศูนย์สามตัวตัดออกใช่ไหมศูนย์ศูนย์สามตัว ตัดออก ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหม ค่ามันก็คือสิบ สิบนั่นเองสิบไมโครฟารัด ใช่ไหม อันเนี้ยวิธีแปลงค่าของมัน แต่ที่แน่ๆเอาง่ายๆคือเราไม่ต้องไปแปลงหรอก มันพิมพ์ว่าศูนย์สามแล้วก็ร้านเขาก็เอาหนึ่งศูนย์สามมา มันพิมพ์ว่าหนึ่งศูนย์สองเขาก็เอาหนึ่งศูนย์สองมาใช่ไหม ค่าจะถูกพิมพ์ที่ตัวมันไม่มีขั้วบวกไม่มีขั้วลบคือแบบเซรามิกแบบหนึ่งคือแบบไมล่าผมมีอยู่นะแต่หาไม่ทันหาไม่เจอ แบบไมล่าจะตัวใหญ่ๆหน่อย อันนั้นก็ไม่มีขั้วเหมือนกัน ไม่มีขั้ว อ่านี่มี นี่ แบบนี้ก็แบบไมล่า ไมล่า ขั้วไม่มีเหมือนกันไม่มีบวกไม่มีลบแต่มีค่าของมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาต่อใช้ก็อ่านค่าของมันอยู่ตรงนี้แล้วก็นำไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะพวกนี้จะทำหน้าที่ coupling สัญญาณบายพาสสัญญาณนะพวกนี้นะ จะไม่ ฟิลเตอร์เหมือนตัวนี้ตัวนี้จะทำหน้าที่ฟิลเตอร์ นี่ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ กระป๋องสีทองทองถ้าเราจะเคยเห็นมันจะเป็นกระป๋องแบบ คล้ายๆอย่างนี้นะแต่มันมีขาออกมานี่เส้นหนึ่งออกมานี่เส้นหนึ่งสีทองทองนะเป็นส่วนใหญ่ หรือสีไหนช่างมันแต่ส่วนมากเขาทำสีทอง ไอ้แบบนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งไม่มีขั้วเหมือนกันเขาจะเอาไปใช้ อยู่ coupling สัญญาณอยู่ในชุด network ของลำโพง ถ้าเราเห็นลำโพงตัวใหญ่ๆตัวทั้งหลายเราจะถอดออกมาเราจะเห็น ไอ้ตัวนั้นแต่สีทองทองมีขาสองข้างต่อออกมานี่ข้างหนึ่งอยู่ทางนี้ปลายข้างหนึ่งอยู่ทางนี้ นั่นคือ Condenser เหมือนกันมันทำหน้าที่ coupling สัญญาณ คือไป กรองกระแสแยกเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงออกจากกันเสียงสูง เสียงต่ำเสียงกลางออกจากกันใช่ไหมส่วนมากมันก็จะไปกรองกระแสอยู่ที่ลำโพงเสียง tweeter เสียงแหลมนะจะไปถูกใช้งานอยู่ตรงนั้น ถ้าเรามีลำโพงลองถอดออกได้เลยจะเห็นชุด network ของมันมีตัวสีเหลืองนั่นก็คือ Condenser เพราะฉะนั้นถ้าเห็นตัวนั้นก็คือต่อได้เลยไม่ต้องไปห่วงว่าจะขั้วบวกไหมขั้วลบไหมไม่มีบวกลบนะแต่ค่าของมันเนี่ย สำคัญกับเสียงนะก็คือยิ่งค่าสูง ค่าสูงเท่าไหร่ค่าสูงหมายถึงว่า จาก หนึ่งพัน เป็น สามพัน สี่พัน นี่คือค่ายิ่งสูง เสียงต่ำก็ ผ่านได้ยาก เสียงสูงก็ผ่านได้ง่าย อย่างเงี้ย คือหลักหลักการหลักเกณฑ์ของมัน Condenser พวกนี้ก็คือ เซรามิก เซรามิก ไมล่า แล้วก็จะมีอีกก็คือแบบปรับค่าได้ แบบปรับค่าได้ ผม ผมไม่มีอยู่ตรงนี้ คือถ้าเป็นในแผงวงจรเนี่ยมันจะมี เป็นกระป๋องกระป๋องนะแล้วตูดมันเป็นหัวบากๆแล้วหมุนปรับได้ กระป๋องสี่เหลี่ยมอยู่ในคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะจะมี ถ้าอยู่ในวิทยุนะถ้าถอดแผงวงจรวิทยุออกมาจะเห็นกระป๋องแบบนั้น แล้วเราจะเอาไขควงเนี่ย เนี่ยไขควงเนี่ย หมุนหมุนก้นมันอย่างเงี้ย ปรับได้เลย ปรับได้เลย เป็นจูนหาสัญญาณนะจูนหาสัญญาณ ผมเคยมีอยู่แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ไอ้แบบนั้นเขาเรียกว่าแบบปรับค่าได้นี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้คือสัญลักษณ์มัน เป็นตัวนี้คือ เขาบอกว่ามันปรับค่าได้ ใช่ไหมเราก็จะปรับค่ามันไปย่านความถี่ไหนความถี่ไหน มันก็จะปรับค่ามันก็ทำหน้าที่ coupling สัญญาณเหมือนกัน ตัวนั้นน่ะ เนี่ยเอาไว้จูนหาคลื่นจูนหาอะไร มันจะมักจะอยู่ในวงจรจูน tuner ตัวนั้นจะถูกทำหน้าที่อยู่ในวงจร tuner คือ Condenser หรือ C มันจะมี หลายชนิด มีหลายหน้าที่การใช้งาน แล้วก็เป็น ในทัศนะผม ผมคิดว่ามันเป็นพระเอกเลย บางคนบอกทรานซิสเตอร์ต่างหากเป็นพระเอก ผมว่าไม่ใช่ ทรานซิสเตอร์มีหน้าที่เป็นตัวหลักอยู่เฉยๆนะ ไม่ได้ทำหน้าที่อะไร ตัวนี้คือตัวเฟืองจักรงานทั้งหมดเลย คือในแผงวงจรถ้าเราถอดออกมาเนี่ย ตัวนี้เยอะที่สุด เยอะที่สุด ไม่ว่ามันจะหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ นี่ หรือหน้าตาแบบนี้ นี่ มันคือ C เหมือนกัน หรือหน้าตาเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยม มันคือ C เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยอยู่ในวงจรเยอะที่สุด คือ Condenser หรือ Capacitor หรือตัวเก็บประจุ นะ มันก็มีหน้าที่ของมันอย่างที่ผมอธิบายมาแล้ว อันนี้คือ Condenser ในคลิปต่อไปผมจะแนะนำตัวต่อไปให้รู้จัก